สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับยาริสครอสนะครับ ตัวไฮบริดนะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็น ตัวเริ่มต้นเพราะว่าอยากจะมาติดจอกล้องรอบคัน แล้วก็ BSM ต่างหากอยู่แล้วนะครับ จากส่วนต่างเนี่ยคุ้มกว่าอยู่แล้วครับเนี่ยจอกล้องรอบคันจอชัดมากเลยนะครับ จอ ทู เค นะครับเนี่ยภาพ เอ เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ชัดมากครับ เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ดูมุมมองต่างๆได้เลยนะครับ ชัดกว่าจอติดรถ
เอสยี่สิบหก Go Pro C สูตรใหม่
แน่นอนครับเนี่ยครับเนียนๆแบบนี้เลยนะครับติดตั้งให้เนียนๆแบบนี้เลยนะครับ
ผสมอัลฟาสฟิงโกไมอีลิน ผสมบีแลคเทส ซื้อเลย
ส่วนคุณภาพเสียงนะครับ ตัวจอเนี่ย เสียงดีกว่าเดิมแน่นอนครับ อันนี้การันตีเลยนะครับ ปรับปรับแต่งเสียงด้วยระบบ ดี เอส พี นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ระบบ BSM นะครับ ก็จะกัดลาย BSM ที่กระจกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองเทสนะครับ หนูยืนท้ายรถหน่อย อ่าถ้ามีวัตถุมาครับ มันก็จะแจ้งเตือนเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับแล้วมีวัตถุ อ่าก็จะมีเสียงเตือนแล้วก็ไฟจะกระพริบเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ นี่ในส่วนของ BSM นะครับ ส่วนกล้องรอบคันก็ถ้าตบไฟเลี้ยวมันก็จะตัดให้เป็น กล้องรอบคันด้านข้าง ทั้งซ้ายทั้งขวาให้แบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาแบบนี้นะครับ สนใจสินค้าไงก็ทักเข้ามาที่เพจร้านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ